เพื่อนๆคะสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกๆท่านนะคะป้าจอยเกษตร ห้า G มาคือเก่าค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาดูผลงานของถั่วลิสง ถั่วลิสงปลูกในสายน้ำหยดค่ะพี่น้องคะหลังจากที่เฮาได้เสนอคลิป อี พี ที่หนึ่งวิธีการปลูกไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เฮาก็มาดูผลงาน หลังจากที่เฮาใส่ปุ๋ยเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ปุ๋ยที่เฮาใส่ก็คือปุ๋ยสูตร สิบแปด สิบสอง หก ตราเด็กน้อยนะพี่น้อง พื้นที่ตัวนี้เป็นเป็นพื้นที่ของเงาะนะพี่น้อง เอ่อ ร่องกลางของเงาะมันเป็นดินว่าง เฮาก็ปลูก ถั่วลิสงอีกอาชีพหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่น้องของเฮาได้มาปลูกกัน เพราะว่าถั่วลิสงนี่จะเป็นพืชที่ลงทุนน้อยนะคะ ตัวนี้ปลูกไว้ทำพันธุ์ค่ะพี่น้องคะ ปลูกไว้ทำพันธุ์ ยกร่องปลูกนะ ยกร่องปลูกคล้ายๆกับ เอ่อ คู่มันสำปะหลังนะพี่น้อง ปกติแล้วถั่วลิสงหรือถั่วดินเนี่ย เขาจะปลูกในพื้นดินราบ แต่ทีนี้เฮาอยากจะทดลองปลูกในช่วงในระหว่างที่เป็นร่องเป็นคู่ คือยกขึ้นทั้งสองข้าง ยกขึ้นทั้งสองข้างให้ ให้มันเป็นคู่สูงระดับสูงนะคะ ก็เลยปลูกคู่ละสองแถวค่ะพี่น้องคะนี่ ใส่สายน้ำหยด ใส่ปุ๋ยไปเสร็จสับเรียบร้อย นี่นะคะ ปุ๋ยที่เฮาใส่เนี่ยเฮาจะใส่ตรง ตรงบริเวณต้น บริเวณต้นของเพิ่น เพราะว่าสายน้ำหยดเนี่ย เขาจะซึมซับ ย่านซึมซับได้บ่ทั่วถึงคือน้ำ น้ำฝนนะพี่น้อง สายน้ำหยดนี่เฮาต้อง ต้องใส่ปุ๋ยตรงบริเวณที่ ที่สายน้ำหยดไปเพื่อที่จะให้ปุ๋ยละลายนะคะ ตัวนี้มีพี่น้องของเฮามาสอบถาม ว่าเสี้ยนดินอยู่ในถั่วดินว่าซั่น อยากจะบอกพี่น้องของเฮาก่อนปลูกก็เอาฟลูออไรดานรองก้นหลุมก็ได้ แต่ว่าของเฮาเนี่ยปลูกไว้ถ้ากินเอง ก็เลยบ่ได้รองก้นหลุมนะพี่น้อง คาดว่าจะฉีดพ่นสารกำจัดแมลง เป็นตัวที่ดูแลรักษาเบื้องต้นไปก่อนนะคะ สำหรับผู้ใดที่มีเสี้ยนดินกินถั่วลิสงของเฮาหรือมันแก้วจังซี่เฮาก็สามารถใส่ฟลูออไรดานได้ ถามว่าเป็นยี่ห้อไหนยี่ห้อใดก็ได้ค่ะพี่น้องคะ เป็นยี่ห้อใดก็ได้ เพราะว่าฟลูออไรดานเป็นบ่ต่างกันค่ะพี่น้อง แต่ละเทื่อแต่ละครั้งจะซื้อบ่คือกัน เพราะว่าทางร้านเพิ่นจะขายให้เฮา ตัวนี้ยังบ่ทันได้ฉีดพ่นสารกำจัดแมลงนะคะ เพราะว่าเฮาเพิ่งเริ่มต้นปลูก ใส่ปุ๋ยเสร็จสรรพเรียบร้อย ช่วงที่เฮา ช่วงที่เฮาปลูกน่ะ เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมค่ะพี่น้อง ก็เลยกะว่ามันเกิดใบพ่นดินก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่เบิ่งค่ะพี่น้องคะนี่ พอใส่ปุ๋ยเสร็จสรรพเรียบร้อยรดน้ำตามทันทีนะคะ ระยะของการปลูกถั่วลิสงของเฮาก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะประมาณหนึ่งคืบนะคะ เนี่ยประมาณคืบคืบหนึ่งค่ะนี่หนึ่งคืบประมาณนี้ ขุดหลุมค่ะพี่น้อง ใช้วิธีการขุดหลุมนะคะ ขุดหลุมเสร็จ ครึ่งสายน้ำหยดเลยเดินเส้นสายน้ำหยดเลยรดน้ำทันทีค่ะพี่น้องนี่เกิดดีมากๆเลย เพราะว่าพื้นดินตัวนี้มันว่างกะว่าจะปลูกเอาแนวเมื่อก่อนเนี่ยปลูกขายหน่อยๆพื้นที่หน่อยๆซ้ำนี่ได้เงิน สามพัน พี่น้องนี่ เอาไปต้มขายอายุของถั่วลิสงจะอยู่ที่ สองเดือนครึ่งถึงสามเดือนนะพี่น้อง เป็นพืชอายุสั้นนะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบเทียบว่าอายุสั้นกับบ่แม่นสั้นนะพี่น้องถ้าเป็นพืชอายุสั้นจริงๆมันต้องเป็นพวกผักกระจ้อนผักกวางตุ้งเป็นสั้นแต่ว่าตัวนี้อายุมันเป็นพืชอายุกลางๆแน่จักหน่อยนะคะสองเดือนครึ่งอายุเท่ากับข้าวโพดหวานกับข้าวโพดข้าวเหนียวแต่ว่าถั่วลิสงนี่มันเป็นอีกทางเลือก หนึ่งอาชีพที่ทำให้ พี่น้องของเฮาได้มีเงินใส่ไปวันๆนะคะถ้าเกิดปลูกลักษณะนี้ ได้ใส่ไปวันๆแต่ว่าถ้าเกิดในลักษณะที่ปลูกสามไร่ถึงห้าไร่ต้องเอาขึ้นรถเด้อพี่น้องต้องเอาขึ้นรถให้พ่อค้าคนกลางนำไปขายอยู่ตลาดอีกทอดหนึ่งนะคะตัวนี้เฮาปลูกบ่หลายปลูกเพื่อที่จะเอาทำพันธุ์ค่ะพี่น้องคะแล้วก็อีกอย่างเฮา เหลือจากทำพันธุ์เฮาก็ต้องต้มไปขายนะต้มไปขายได้เช้าละสี่ร้อยห้าร้อยก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะพี่น้องเคยต้มไปขายแล้วนะคะเพราะว่า ถั่วลิสงของเฮาเนี่ย บ่ค่อยมีคนปลูกเพราะว่าส่วนมากซุมื้อนี้เพิ่นเพิ่นจะเน้น พากันปลูกยางกันก็เลยปล่อยปะบ่ค่อยอยากปลูกพืชแบบนี้กันนะคะแล้วที่นี่เฮาเฮาบ่มี เฮาบ่มียางนำเพิ่นเนาะเฮาก็เลย ปลูกตัวนี้แซม แซมพวกปลูกมันสำปะหลัง มันสำปะหลังข้าวโพดของเฮาเนี่ย มันสำปะหลังเนี่ยได้ ได้เงินปีละหนึ่งครั้งเฮาก็เลยแบ่งพื้นที่ไว้ ปลูกเป็นเอ่อถั่วลิสงก็ได้ปักข้าวโพดหวานก็ได้ค่ะพี่น้องคะนี่ ใส่ปุ๋ยเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะงามดูค่ะ ช่วงนี้ดูแลง่ายๆอยู่พี่น้องบ่จำเป็นต้องฉีด เอ่อกำจัดแมลงนะเพราะว่าบักถั่วดินเฮาเนี่ยถ้าจะฉีดช่วงกำจัดแมลงก็ต้องช่วงเพิ่นออกดอก ก็ต้องดูแปลงของเฮานำว่า แปลงถั่วดินของเฮาเนี่ยมีศัตรูพืชบ่ ถ้ามีศัตรูพืชให้ฉีดพ่นสารกำจัดแมลง สำหรับสารกำจัดแมลงของเฮาจะใช้เป็นอิมาเมกตินเบนโซเอตเด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เฮายัง ยังรดน้ำซื่อๆนะคะรดน้ำปกติ ค่ะพี่น้องคะนี่วิธีการปลูกง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่น้องของเฮารอชมติดตาม ในในเอ่อแปลงนี้ เดี๋ยวป้าจอยเกษตร ห้า G จะลง คลิปความเคลื่อนไหวของการปลูกถั่วลิสงให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันแปลงนี้เป็นแปลงทดลองนะพี่น้องแปลงทดลองเพื่อที่จะลงคลิป ให้ความรู้แก่พี่ๆน้องๆของเฮาอันนี้เป็น อี พี หนึ่งนะพี่น้อง พี่น้องของเฮากดติดตามแล้วก็ เพื่อที่จะ บ่พลาด ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรของเฮานะคะ การปลูกถั่วลิสง เพิ่งเริ่มต้นปลูกยังจะจะบ่ทันได้รายละเอียดเท่าที่ควรนะพี่น้องคะ ก็ต้องรอชมติดตามผลงานตอนต่อไปนะคะ ถั่วลิสงเป็นพืชอายุที่ลงทุนหน่อย แล้วก็สามารถที่จะเอาไว้ทำพันธุ์ได้โดยที่เฮาบ่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์ ถ้าเฮาจะซื้อเมล็ดพันธุ์เฮาก็ซื้อแค่ครั้งแรกเท่านั้น ต่อไปเฮาก็เป็น เก็บไว้เอาแนว จะแตกต่างกันกับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่ถ้าบ่ซื้อพันธุ์เพิ่นก็บ่มีฝักเด้อพี่น้อง แต่ ถั่วลิสงนี้บ่จำเป็นต้องซื้อสายพันธุ์ เฮาปลูกเองได้เลยนะคะ ปลูกเองปุ๊บ ที่นี่เวลามันแก่ประมาณสามเดือน เฮาก็เอาไว้เอาแนว เฮาก็นำมาแนวตัวนั้นมาปลูก นี่ การรดน้ำ ให้รดทุกวันนะพี่น้อง ให้รดทุกวันตอนเช้าก็ได้ ตอนตอนเย็นก็ได้นะคะ ให้รดทุกวันช่วงนี้อากาศดีๆ ก็บ่จำเป็นต้องรดมากมายนะคะ กะว่าพื้นที่ชุ่มนิดๆก็ได้นะคะพี่น้องคะ ตอนนี้กำลังเกิด อายุของถั่วลิสงตัวนี้ ถ้าจำบ่ผิดก็ได้สักประมาณสิบวันนะคะ หลังจากที่หยอดเมล็ดประมาณ สามถึงสี่ มื้อเพิ่นก็งอกแล้วค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ใบกำลังเหลืองงามเลย สำหรับถั่วลิสงนี่จะปลูกได้ทุกพื้นที่ทุกเวลา แต่ว่าถ้าปลูกช่วงช่วงหน้าแล้งต้องมีแหล่งน้ำนะพี่น้อง เราต้องรดน้ำนะคะ แล้วก็ที่นี่เวลาเดินสายน้ำหยดเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องวางสายน้ำหยดตรงบริเวณแถวของเพิ่นเลยนี่ จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเกิดวางไว้ข้างๆไกลๆ มันจะทำให้ น้ำบ่โดนรากของถั่วดิน นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องวางให้ วางทับต้นเลยก็ได้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็จะ จะบ่มีปัญหาหรอกค่ะ เพราะว่ามันมันเป็นพืชล้มลุก เดี๋ยวอีกสักหน่อย ถ้าเกิดมันใหญ่อีกสักหน่อยเราก็จะขยับเขยื้อนสายน้ำหยดให้ทับแบบนี้ ให้ให้ทับแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องคะนี่ให้อยู่ในระหว่างนี้ ถ้าเกิดอยู่ในระหว่างนี้ก็ได้คือกัน แต่ว่า มันก็เป็นบางครั้งเพราะว่าบางครั้งก็จะอยู่ห่างกันแบบตัวเนี้ย เพราะว่าของเฮาเนี่ย จะตรงคลองบ้างบ่ตรงคลองบ้าง เพราะว่าเฮาบ่ได้เดินเดินเชือกนะ ตอนที่เฮาปลูกเฮาบ่เดินเชือกเดินเชือกเฮาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าขอให้ ขอให้โดนปุ๋ยค่ะพี่น้องคะ เวลาเฮาใส่ปุ๋ยเนี่ย ขอให้ สายน้ำหยดเฮาอยู่ตรงบริเวณปุ๋ยที่ที่เฮาใส่กันเพื่อที่จะให้ปุ๋ยของเฮาเนี่ยละลายได้ดี หลุมแต่ละหลุมเฮาจะใส่อยู่สองเม็ดนะคะ สองเม็ดด้วยกันนี่ ตัวนี้ก็สองเม็ด ถ้าใส่เม็ดเดียวนี่มันจะอันนี้เกินไป ระยะห่างของของของตัวเนี้ยก็จะประมาณคืบกว่าๆคือกันค่ะพี่น้องคืบกว่าๆตรงนี้ก็จะคืบกว่าๆนี่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วถั่วลิสงเนี่ยถ้าปลูกในดินราบนี่เขา ช่วงนี้เขาจะบ่ บ่เอาไว้ห่างเด้พี่น้อง มันจะได้อยู่อีกประมาณสองแถว แต่ที่นี่เฮาเฮายกคูยกร่อง เพื่อที่จะทดลองเบิ่งว่าการปลูกพืช ถั่วดินนี่ แบบดินราบกับดินร่องตัวไหนจะดีกว่ากันเฮาก็เลย อยากจะทดลองให้พี่น้องของเฮามาหาความรู้ในคลิปของเฮาอ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮานะคะ ตัวนี้เป็น อี พี หนึ่งนะพี่น้องอ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะ สวัสดีนะคะ